ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือ รายงานแจ้งงานนะครับ ประจำเดือนสิบ นะครับ การการทำงานของผมก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก็ ผ่านมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำก็ แค่ เข้ามาตรวจเช็ครายงาน นะครับ ใคร เช็คเบี้ยพรบต่อประกันรถ ประกันชั้นหนึ่ง สอง สาม อะไรกันแล้วแต่ ก็จะมารายงานที่ หน้าจอนะครับ เปิดดูได้ทั้งในโทรศัพท์และในโน้ตบุ๊กนะครับ เช็คงานง่ายนะครับ เรารู้หมดว่าสมาชิก คนไหน ทำประกันชั้นไหนพรบ ใครถึงเวลาทำพรบต่อประกัน เขาก็ ส่งเช็คเบี้ยแจ้งงานในห้องแจ้งงาน นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่ เข้ามาดู นะครับว่ายอดเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ย นะครับก็ ผ่านมาสิบสี่วันนะครับ ยอดก็แสนเจ็ดนะครับ ก็ไม่ต้องขายประกัน ขายพรบให้มันเหนื่อยนะ แค่แนะนำบอกต่อ เดี๋ยวตัวเลข มันก็เข้ามาครับ การทำงานที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ